รีวิวหนัง IF เพื่อนในจินตนาการ หนังแฟนตาซี mood เด็กที่มาพร้อมแนวคิดลึกซึ้งที่ไม่ใช่แค่ความน่ารัก ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กหญิงที่กำลังใฝ่ฝันถึงการเป็นผู้ใหญ่และกำลังละทิ้งจินตนาการสมัยเด็กไป แต่ในวันหนึ่งนะครับผมตัวเธอนะครับดันมาเจอเหตุการณ์ประหลาดที่ค้นพบว่าเธอนะครับสามารถมองเห็นเพื่อนในจินตนาการ หรือที่เรียกว่าอีฟได้นั่นเองครับซึ่งนั่นนะครับก็ทำให้เรื่องราวสุดมหัศจรรย์และความสัมพันธ์ระหว่างเหล่าอีฟที่ถูกลืมเลือนไปกับเด็กๆของพวกเขาเนี่ยได้เริ่มต้นขึ้นความรู้สึกหลังจากที่ได้ไปชมภาพยนตร์ในรอบสื่อมานะครับผมบอกเลยว่าผมค่อนข้างว้าวกับคอนเซปต์ของหนังนะครับซึ่งก็คือทุกคนล้วนมีเพื่อนในจินตนาการเสมอไม่ว่าเราเลือกจะมองหรือเลือกที่จะเดินหนีมันสุดท้ายนะครับมันก็จะอยู่ในตัวเราเสมอนั่นเองครับผมโดยหนังนะครับชวนให้เราต้องย้อนกลับไปมองถึงโมเมนต์ในอดีตที่สวยงามในสมัยเด็กๆที่เต็มไปด้วยจินตนาการและความฝันอีกครั้งซึ่งเรื่องนี้นะครับดูเผินๆอาจจะเป็นหนังน่ารักน่ารัก mood เด็กๆแต่พอดูไปแล้วนะครับมันกลับกลายเป็นหนังที่ทำให้ผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยนะครับต้องหวนกลับไปตั้งคำถามถึงอดีตที่เต็มไปด้วยจินตนาการและความฝันสมัยเด็กๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเคยเป็นยังไงกันแน่นะสำหรับการเล่าเรื่องนะครับหนังค่อนข้างเล่าเรื่องอย่างเรียบง่ายเรื่อยๆแต่ก็เล่าได้เพลินนะครับและบางโมเมนต์นะครับผมทำเอาความยาว2ชั่วโมงเนี่ยผ่านไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับผมและสำหรับผมนะครับสิ่งที่ต้องชมหรือให้ MVP ไปเลยครับก็คือเรื่องของงาน sound ประกอบของไมเคิล เจียชิโน่นะครับที่ดีไซน์ sound ประกอบได้น่าค้นหาชวนฟังตลอดทั้งเรื่องทำให้หนังนะครับมีรสชาติในการเดินเรื่องเนี่ยไม่น่าเบื่อเลยครับซึ่งส่วนตัวนะครับผมมองว่าเรื่องนี้ sound ประกอบโอบอุ้มหนังไว้ได้อย่างอยู่หมัดเลยล่ะครับผมและในด้านนักแสดงนะครับผมไรอันเรโนเนี่ยเรื่องนี้ต้องบอกว่าน้อยแต่มากนะครับผมเรื่องนี้เราอาจจะไม่ได้เห็น mood ขี้เล่นของเขาเยอะแต่ว่าเราจะได้เห็น mood ที่อบอุ่นของเขาที่เขาพยายามถ่ายทอดออกมา ซึ่งมันน่ารักเลยล่ะครับผมและน้องแคลลี่เฟลมิงนะครับผมความสามารถของเธอเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับเล่นดีเลยแม้ว่าบทนะครับอาจจะไม่ได้ส่งมาเท่าที่คิดแต่โดยรวมแล้วนะครับเธอก็เล่นประสานกับไลอันและเหล่าอีฟได้ลงตัวน่ารักอบอุ่นเลยล่ะครับผมและคาแรคเตอร์ของเหล่าอีฟนะครับผมทำออกมาได้น่ารักน่าสนใจมากๆทำเอาผมนะครับอยากเห็นคาแรคเตอร์เหล่านี้มากกว่านี้อีกเยอะๆเลยครับผมสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับบอกเลยว่าผู้ใหญ่เนี่ยก็ควรดูอย่างยิ่งนะครับซึ่งอย่างที่บอกครับผมตัวหนังจะทำให้เราเนี่ยได้ย้อนกลับมามองตัวเองและตั้งคำถามว่าเราเนี่ยนะครับในวัยผู้ใหญ่ตอนนี้เนี่ยได้ผ่านอดีตที่เราเคยคิดสร้างสรรค์อะไรมาบ้างในวัยเด็กจินตนาการและความมีชีวิตชีวาของเราตอนนั้นเนี่ยมันหายไปตอนไหนกันนะตรงนี้นะครับก็แอบมีน้ำตาไหลออกมาบ้างเหมือนกันครับผมอย่าพลาดกันนะครับผมกับ IF เพื่อนในจินตนาการที่เข้าฉายแล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ
ลาโลภดูทุกเรื่อง